สะเทือนหัวใจของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน
ดีมากลูก
ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง
ต้องให้เขาเป็นพระ
ตกใจ จนพูดไม่ออก
แล้วค่อยมาเจาะเนาะ
เหมือนต่อเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ คนลาวพัดถิ่นอาศัยทำกินบนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลาขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่เสียงอย่าง
เอ้าคือเป็นจั่งซั้น
เนี่ย
มันไฟไม่พอ <laughs> เดี๋ยวนะ
ถ้ามันอยู่ผู้เดียวย่านแล้วเด้เนี่ย
การอยู่ผู้เดียวบ่แล่นหนีบ่
แล่นแล้ว แล่นเลยแล้วตำประตูตึงแล้วแบบนี้
มันบ่ทันได้
หนูร้องให้เป็นให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยสิลูก
อ๋อ
รหัส Google อันเก่าหรือรหัสอะไร
อย่าทำแบบนี้จากใจคนลาวก็ร้องให้มันเป็นคำเป็นคำไป
เข้ารหัสเกมมันเก่าแต่เดี๋ยวเข้า Google ก่อน
มันบอกไว้เด้อว่า
แล้วก็พระนะลูกไม่ใช่พระ พระพันปีหลวง
กันช่วงว่าคำมาเป็นคำให้บอกว่าเป็นวรรค
พระ
ไม่ใช่อันนี้
พระพันปี
อีกอันหนึ่ง
คนลาว
หลวง
ที่มันเป็นวรรคชัยประกรณ์
ก็เอิ้นว่าเป็นวรรคเป็นวรรค ให้วรรคไว้ซะเพิ่นจังร้อง
เจาะหรือจะ ฟังมาก่อนปะ
ฟังก่อน
หรือเอาใหม่
มันบ่แข็งแรง
สะเทือนหัวใจของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน
แต่ต้นดีทุกอัน
ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหล
พระ
วง
พันพระ
ตกใจจนพูดไม่ออกเหมือนต่อเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ คนลาวพัดถิ่นอาศัยทำกินบนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลาขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์
อ่ะเอาใหม่เอาเริ่มเข้าฮุกใหม่เลยอ่ะเริ่มเข้าฮุกเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะ เข้าฮุกซะก่อน
ขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์
ไป
จากใจคนลาว ตั้ง ลาขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า คนลาวคนไทยทั่วหน้า ต่างก็เศร้าโศกกำสูง
เอาใหม่ เอาใหม่ลูกให้มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยสิอย่าทำเหมือนคนง่วงนอน ร้องเพลงเหมือนคนง่วงนอนเลย
กินน้
น้อมกราบถวายบังคมลา
อะไรนะ
ขอวอดบนฟ้าดูแลพระองค์ จากใจคนลาว
เออให้มันเข้มแข็งหน่อย
ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย
โอเค
ก็รักพระองค์ด้วยใจ
ด้วยใจ
ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา
ในพระเมตตา
วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า
ฟ้า
คนลาวคนไทยทั่วลา
ลาวคนไทย
ต่างก็เศร้าโศกกำส
กำสู
วง สาวลาวคนนี้ ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจ ถวายบูชาพระพันปีหลวง ก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง
ทรงเสด็จ
ทรงเสด็จ พระพันปีหล
พระพันปีหลวง
วง
คืนสู่
คืนสู่ สวรรคาลัย
ไล่ยาวๆไปเลย เดี๋ยวพ่อลองฟังดูว่าพ่อจะเจาะตอนไหน คำว่าพระนะลูกพระทุกช่วงเลยพระ พระ
สะเทือนหัวใจ
ปวดแขนบ่ครับ
ของคนไทยไปทั่วแผ่นดิน
บ่ปวดแขนบ่
ตื่นเช้าได้ยิน ข่าวเศร้าพระพันปีหลวง ตกใจจนพูดไม่ออก เหมือนต่อเข็มเป็นพันดวง ลงตรงกลางหัวใจ
ตรงกลางตรงกลาง
คนลาวพัดถิ่นอาศัยทำกินบนแผ่นดินไทย ยามนี้หัวใจชุ่มโชกข้างในไปด้วยน้ำตา คุกเข่าพนมมือร้องไห้ น้อมกราบถวายบังคมลา ขอวอนบนฟ้าดูแลพระองค์ จากใจคนลาว ถึงแม้ไม่ใช่คนไทย ก็รักพระองค์ด้วยใจ ซึ่งน้ำพระทัยในพระเมตตา วันนี้พระองค์มาสิ้น จากดินสะเทือนถึงฟ้า
สะเทือน
คนลาวคนไทยทั่วลา ต่างก็เศร้าโศกกำสวง สาวลาว
ฮะ
กำสวนเนาะ
คนนี้
คำสวน
ขอเป็นตัวแทนถวายความอาลัย จุดเทียนหัวใจถวายบูชาพระพันปีหลวงก้มกราบแผ่นดินของแม่ วอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ทรงเสด็จพระพันปีหลวงคืนสู่ สวรรคาลัย
คาไรคาไรคา คา